สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลายหลายครั้งนะครับ เวลาเจ้าของรถขับไปเนี่ย เราจะได้ยินเสียงวู้เป็นเสียงที่แบบลึกลับและหาคำตอบไม่ได้นะครับ ส่วนเสียงนั้นจะเป็นยังไง ลองไปดูกันครับ สำหรับคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ดูคลิปนี้ครับ รับรองว่าแก้ปัญหาได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ ต้องความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้น อ่ะ เราจะเงียบๆหน่อยนะครับ รอเร่งไปตามปกติ เดี๋ยวเสียงจะเริ่มมาครับ เห็นไหมครับ เสียงลดลงตามความเร็วนะฮะ ก็คือถ้าเป็นกลางวันก็หมดสิทธิ์ลองเลยนะครับแบบนี้ โอเค เดี๋ยวถ้าความเร็วประมาณร้อยไม่ดังนะครับ ต้องร้อยยี่สิบ แถวนี้เขามีทำถนนกันครับ ขับเร็วไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าปกติเนี่ยขับไปความเร็วประมาณเนี้ย ร้อยแปดสิบร้อยไม่ดัง นะครับ แต่ถ้าความเร็ว ร้อยยี่สิบ เมื่อไหร่ดัง ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับรถตัวเองขึ้น ดูคลิปนี้ไว้ให้ดีครับ เรามีวิธีแก้แบบ ง่ายมากๆอ่ะ นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่ากว่าจะมาง่ายขนาดเนี้ย ผมหาอยู่นานมากนะครับ ถือว่าทุกคนโชคดีมากที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราดูถนนโล่งๆกันว่ามันดังยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแก้ตรงท้ายคลิปเนี่ยแหละครับ แถวนี้ขับไวไม่ได้ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีเสียงอะไรผิดปกตินะครับ ค่ำคืนยามโควิดครับ ถ้าสังเกตเสียงตอนนี้นะครับ ที่รถก็จะ เป็นปกติไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะ ลองมาดูกัน ถ้าความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มันมาแล้วครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ลองดูกันใหม่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เป็นไงครับ เสียงโหยหวนสุดๆใช่ไหมเวลาวิ่งไป อ่า ให้ดูอาการกันประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความเร็วร้อยหายไปแล้ว แต่ถ้าวิ่งเร็วสักร้อยยี่สิบก็จะกลับมาใหม่ครับ อ่า โอเค ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ แบบประมาณนี้นะ ถ้ารถใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเราดูวิธีแก้กัน
คราวนี้เราคงได้เห็นเสียงลึกลับกันแล้วนะครับ ว่ามันมาที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเสียงเนี้ย มันตั้งแต่ผมเจอคันแรกเลยหาลำบากมากนะครับ วิธีหาก็ค่อนข้างลึกลับ เจอในไทเกอร์นะครับ ไทเกอร์เนี่ยเวลาขับไปก็จะเสียงแบบนี้เลย แล้วก็พยายามหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ จนมีวันหนึ่ง มือพาดไปโดนที่ปัดน้ำฝนครับ พอปัดปุ๊บนะครับ เสียงวูดอ่ะมันเปลี่ยนไปจากวูดกลายเป็นวูดแล้วก็หายไปแล้วก็วูดนะครับ ลองคิดภาพดูปกติ ถ้าเสียงแบบในคลิปเมื่อกี้นะครับ จะได้ยินเสียงวูดยาว แต่พอที่ปัดน้ำฝนปัดผ่านปุ๊บวูดแล้วก็มีจังหวะเงียบไปพักหนึ่งแล้วก็วูดกลายเป็นวูดวูดวูดนะครับ เราก็เลยได้ข้อสรุปมาว่าไอ้เสียงนั้นน่ะมันเกิดจากลมนะครับ แล้วเกิดจากลมเป็นยังไง ลองดูรถตัวอย่างคันนี้เลยครับ ปกตินะครับอ่าให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ รถคันไหนอะที่มีคิ้วกระจกนะครับ ที่เป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เป็นคิ้วยางแล้วก็มีโครเมียมเนี่ย แล้วถ้ามีเสียงแบบในคลิปเนี่ยนะครับ ให้ลองเอามือจับที่ตรงคิ้วกระจกนะครับ ที่เป็นโครเมียมเนี่ย แล้วลองแงะมันขึ้นมา อ่า เห็นอะไรไหมครับ โครเมียมนะครับ ที่มันมันอยู่ตรงเนี้ย มันเริ่มขึ้นมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันเริ่มลอกขึ้นมา ถามว่าเวลาลอกขึ้นมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันทำให้มีเสียงได้ไง ถ้าตอนเด็กๆนะครับ ถ้าถ้าเด็กสมัยก่อนแล้วกัน เคยเอากระดาษแก้วใช่ไหมครับ แล้วมาดึงแล้วก็เป่าปี๊ดเป็นนกหวีดได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ เวลาโดนลมพัดเร็วๆเนี่ย จังหวะที่ตัวโครเมียมมันหลุดออกมานะครับ ที่เป็นพลาสติกเนี่ย มันก็จะสีกันลมแล้วดังนะครับ เดี๋ยวเราทำให้เห็นกันเลยครับ อ่า เสียงแบบในคลิปเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับ อันนี้จำลองว่าเป็นลม เสียงเหมือนในคลิปเปียบเลยใช่ไหมครับ โอเคอ่ะเมื่อเรารู้ต้นเหตุแล้วนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้ทำยังไงนะครับ ก็วิธีไม่ยากครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่สวยแล้วล่ะ จับมันดึงทิ้งไปเลยนะครับ อย่าให้เวลาขับไปแหละ แล้วมันตีกับลมได้นะครับ จับตัวนี้แล้วดึงออกไปเลย ถ้าแบบสวยๆหน่อยก็ค่อยๆตัดนะครับ แต่อันนี้มันดึงออกได้นะครับสำหรับใครที่รถที่มีคิวโครเมียมอย่างเงี้ยพอมันหมดอายุพลาสติกมันลอกเนี่ยก็จัดการซะนะครับ จะได้ไม่มีเสียงแบบนั้น อ่า ดึงออกเลยนะครับ มีสองมุม อันนี้ก็มีอีกมุมหนึ่งนะครับ เนี่ย จับดึงออกไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดาย ไม่มีอะไรให้เสียแล้วครับ จับดึงออกปุ๊บคราวนี้มันก็จะไม่มีอะไรมาขวางทิศทางลมนะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ยบอกตรงๆว่ายากกว่าจะเจอนะครับ ช่างหลายๆคนก็หากันไม่เจอนะครับ อันนี้ก็ดูดูไว้เจ้าของรถทำเองได้เลยนะครับ ถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้ เป็นไงครับ ไม่ยากเนาะ แต่คนที่หาคนแรกก็ยากมากเลยครับ กว่าจะหาเจอเนี่ย นะครับ ส่วนที่มันเป็นโครเมียมที่ล่อนล่อนล่อนออกนะครับ ที่เป็นพลาสติกพวกนี้ก็เราก็เอามันออกไปเลย หลังจากที่เราแกะออกกันแล้วนะครับ ลองมา test ดูกันอีกที เป่าไปตำแหน่งเดิมเลยนะครับ พยายามเป่าหลายๆมุมแบบนี้ เห็นไหมครับ มันไม่มีส่วนพลาสติกนะครับ ที่มันมาต้านลมแล้วนะครับ ต่อให้เราเป่ายังไงก็ไม่ดังนะครับ รับรองครับ วิธีนี้หายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน ใครที่ยังไม่รู้วิธีนี้ดูคลิปนี้ครับ มีประโยชน์ต่อรถ
ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ
แน่นอน นะครับ ที่เราเอามาฝากกันจากอู่คุณเล้งครับ สวัสดีครับ